สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ไผ่หันตังหลังนี่แสดงว่าผมมูฟเข้ามาในครัวในบ้านแล้วล่ะนะครับ ปกติผมจะทำคลิปหน้าบ้านเนาะ เพราะว่า แสงสว่างมันปอนะครับ แสงสว่างมันทำให้ มันบ่มืดบ่มัว แต่ว่าวันนี้มันมันค่ำแล้ว <laughs> นะครับ ก็เลยมูฟเข้ามาเยะทางในจะเอี้ยเนาะ ก็จะสลับกันบางเตื้อถ้าแสงทางใดนักผมก็จะมาเยะทางนั้นล่ะเนาะอ่ะวันนี้มีเมนูนะครับจากหม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากกันเหมือนเดิม ใครที่ชอบกินหมูกรอบนะครับ แต่ใบยาก ใบยากอ้วนยังมีความรู้สึกว่าเวลากินหมูกรอบแล้วรู้สึกผิดนี่นะ <laughs> วันนี้ผมไปปะอันเนี้ยคือผมผมผมหั่นเจ็ดเมินแล้วล่ะ หมูกรอบจากพืชเนี่ยคืออยากจะลองมาได้ อยากจะลองว่ารสชาติมันคล้ายๆกับหมูกรอบแต่แต่ก่อนะครับ มัน เขียนเลยนะเนี่ยนะครับ ตั้งหน้านี่เปิ้ลก็เขียนไว้เลยนะครับ ว่าหมูกรอบจากพืชนะนะครับ คอเลสเตอรอลศูนย์มิลลิกรัมเลยนะครับ แล้วก็โปรตีนสิบแปดกรัมเนาะ ขนาด สองขีดนะครับ หรือว่าสองร้อยกรัมนะครับ ตั้งหลังเปิ้ลก็จะบอกว่าส่วนประกอบที่เอามาทำหมูกรอบเนี่ยพืชที่เอามาทำหมูกรอบเนี่ยมันมีอะไรอย่างพ่องนะครับเพื่อใครแพ้มีแป้งข้าวสาลีมีอย่างนี้นะนะครับ แล้วก็ เก็บรักษาที่ในช่องฟิตนะครับลบสิบแปดองศา แต่ว่าสามารถเอามาทอดได้เลย โดยที่บ่ต้องละลายน้ำแข็งเนาะนะครับ วิธีปรุงนะครับเปิ้ลก็บอกว่าเอาไปทอดในกระทะที่มีน้ำมันใช้ความร้อนปานกลางนะครับ ค่อนข้างเป็นทางสูงประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะครับเพื่อมันเป็นสีน้ำตาล แล้วก็เอาไปทำเมนูอื่นๆ อย่างเช่นผัดกะเพราหมูกรอบนะครับ แล้วก็จะมีผัดคะน้าหมูกรอบนะครับ หรือว่าหมูกรอบคั่วพริกเกลือเนาะแต่ว่า ผมจะเอามาใส่ในหม้อทอดนะครับ แล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มเมื่อพอว่าความคล้ายคลึงมันจะเป็นจะได้ มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเด้อเนาะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน มา มาพอกันนะครับ อ่า นี่เนาะ เดี๋ยวผมจะเอา จานมาใส่ให้ดู ว่ามันมันลักษณะมันเป็นจะได้นะครับ แหม ทำมาลักษณะคล้ายๆเลยครับ ขอดมกลิ่น อืม กลิ่นก็ออกคล้ายๆเหมือนกันนะครับ คล้ายๆ คล้ายๆ คล้ายๆจิ้นหมูอะนะ คล้ายๆเนื้อหมูอะนะครับ เนี่ย มันลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็จะลองเอามาใส่ใน หม้อทอดละเด้อ อ่า อันนี้จะบารองกระดาษไขอย่างสักอย่างแล้วนะครับ จะวางอี้ไปเลยเนาะ เน้นความสวยงามเป็นหลัก <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะวางหมดละ อ่ะ เรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ในหม้อทอดแล้วเด้อ หกนาทีผ่านไปแล้วนะครับ โป๊ะ โอ้ กำลังเริ่มเหลือง อันนี้บะหมี่น้ำมันนะอย่างเลยเนาะ ขอพอหน่อย อ๋อ ก็จะแห้งๆนะครับ แห้งๆ แต่ผมว่าสีมันยังแบบ ยังยังบ่ค่าถูกใจผมแต่ใด ผมจะต่อเวลามันสักหน่อยเนาะ อ่ะ ผมจะเอาสองร้อยเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่า เวลาผมจะเอาแค่ประมาณสัก สองนาทีก็พอ อ่ะ ผ่านไปสองนาทีนะครับ อืม โอเคแล้วเนาะ ดูมันเหลืองๆหน่อยๆละ ไป เดี๋ยวผมจะลองจิ้มละ อ่า เอาละเดี๋ยวหาจานใส่ก่อนเนาะ ครัวมันก็จะ กรีดๆหน่อยนะครับ เวลาทำกับข้าวมันจะ มันจะบักค่าดูตั้งมันดังหน้าบ้าน อ่า เรียบร้อยละ อันนี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ มา เดี๋ยวจะมาลองจิ้มก่อนนะครับ อ่ะ เรียบร้อยละนะครับ สำหรับ หมูกรอบจากพืชดูเบาเบา <laughs> มา เดี๋ยวผมจะลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ดูเลย อืม คือตอนแรกเนี่ยมันมันมันคล้ายๆเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอันนี้อันนี้ในหม้อทอดไร้น้ำมันเด้อ ถ้าเอาไปทอดกับน้ำมันอันนี้อันนั้นยังไม่ได้ไม่ได้ลอง แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วจะรู้เลยว่าเป็นพืชเป็นคล้ายๆเต้าหู้นะครับ ถ้าถามว่าความใกล้เคียงไอ้ใกล้เคียงผมว่ายังแบบ อาจจะยังไก่หมูกรอบแต๊ๆอยู่นะครับมัน texture มันยังไม่ได้ <laughs> เนาะนะฮะอันนี้ก็รีวิวไปตามที่ความรู้สึกของผมเนาะคนอื่นอาจจะลำแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่า รู้สึกดีอะว่ากินแล้วบ่อ้วนเนาะอ่าอันนี้ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับว่า ถ้าอยากจะกินแบบไร้ไขมันนะครับก็ไปเซาะพอที่มันจะมีขายอยู่ที่ ซี พี Fresh Mart นะบอกว่าห้างใหญ่ๆเพิ่นก็มีขายก่อนเนาะวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ